อ่า
สิบอกวิธีการตอนเด้อค่ะ พืชทุกชนิดตอนได้เบิด ต้องให้อยู่ใต้ตาเด้อในตามันค่ะในตามัน ตามัน เขาก็มีการกวนกวนแบบนี้เด้อค่ะเด้อบ่ต้องอาจผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้ออันนี้สาธิตให้เบิ่งคนที่บ่ทันได้เป็น กวนแบบนี้ค่ะ ถ้าผู้ใดมีครีมมัดเด็กก็ได้ ประมาณนี้ อันนี้เขาให้เฮ็ดไว้ประมาณจักอาทิตย์พู้นล่ะ แต่ว่าบ่มีเวลามาเฮ็ดให้น้อง ขอเป็นตอนมื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้ได้บ่ มันเป็นยาง แหวกหม้องนี้ค่ะแหวกแหวกแหวกสิเด้อค่ะเด้อ เอาผ้ามาไว้นำบ่เด้จักว่าไว้ไส อันนี้เขาก็สิแกะยากแหน่จักหน่อย พืชที่แกะง่ายคือลิ้นจี่ อันนี้ต้นท้อเด้อค่ะเด้อท้อ ไม่ใช่ท้อแท้นะ อาจจะเจ็บเล็บแหน่จักหน่อย เขาเป็นยาง ตุ่มตอนก็ลืมเฮ็ดสาธิตให้เบิ่ง ลาเนาะ
เวลาไอ้ผสม มันจะมี
อ่าน้ำยาเร่งรากเดี๋ยวตอนทาก็บอกว่านี่เอาทา ป้าผ่ามาน้ำป้าผ่าไว้ใส่ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวผ่าก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแป๊บเดียว
ต้นท้ออยากได้ กำลังออกดอก ออกดอกปีนี้
อย่าขยายพันธุ์เขาก็บอกไป
อยากขยายพันธุ์
อยากเอาเขาออกออกไปอยู่ที่โล่งๆ
เอาไปไว้ตะไล
อืม เวลาขูดเด้อค่ะเด้อขูดเบาๆเด้อ ขูดไปลงไปข้างล่างเด้อค่ะเด้อ อย่าให้แผลปากเทิงเขาเจ็บปวดรวดร้าวเดี๋ยวเขาสิบ่ออกง่าย
ต้องทะนุถนอม
บ่ของทุกอย่างแหละมันก็ต้องมีการนั่นนะ อันนี้เขาเป็นยางอันที่จริงกวนไว้เป็นอาทิตย์พู้นเดะน่ะ มันมีค่าเท่ากันล่ะเฮ็ดแล้ว เยื่อขาวๆมันเนี่ยค่ะออกให้เบิดเลย เขาซั้นเขาสิหุ้มติดกลับคืน มันก็มีทั้งประสบความสำเร็จและบ่ประสบความสำเร็จแหละเพราะว่าเฮ็ดของทุกอย่าง เราก็ต้องเรียนรู้เอา ของยายกุลเรียนรู้หลายร้อยแล้วล่ะ บัดนี้ก็เช็ด เช็ดให้แผลเขา ออกจากแผลออกเบิด บัดนี้วิธีเด้อค่ะเด้อผ่าหม้องนี้เด้อค่ะเด้อ ผ่าจักสามผ่าเด้อกรีดลงไป กรีดลงไปนี่กรีดลงตรงนี้ แล้วก็กรีดทั้งใต้อีก โอเค เขากรีดแล้วปากแผลแล้วปึ๊บ บัดนี้มันจะมีวิธีการ น้ำยาเร่งรากมีสามชนิดเด้อค่ะเด้อ มีผงชูรส มีกะปิ มีเอ็มร้อยบ่ได้โฆษณาเด้อค่ะเด้อ กะปิสมมุติว่ากะปิช้อนหนึ่ง ผงชูรสก็ช้อนหนึ่ง เอ็มร้อยก็ช้อนหนึ่ง อัตราตาม ตาม ตามส่วนเด้อค่ะเด้อ ตามส่วน ให้ ให้เท่ากัน บัดนี้การ การทาของยายกุลก็สิง่ายง่ายบ่ต้องเรื่องมาก ทานี่คือกะปิ น้ำยาเร่งรากเด้อค่ะเด้อ น้องมันไปถ่ายคลิปแล้วล่ะ เพราะว่ามันออกรากดีบ่
ออกอย่างดี
อืม ออกรากง่ายบ่ ก็ ก็ยายกุลก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ
ใหญ่
เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบของเจ้าของเลย
เหมือน เหมือนถั่วงอก
อันนี้มาตอนให้น้อง มาตอนให้น้อง ตุ่ม ตุ่มนี่ยายกุลจะเอาใหญ่อยู่เด้อค่ะเด้อ อยาก
ต้องหา ต้องหาไม้ค้ำ <chuckles>
บ่ เพราะว่ามัน ที่หนึ่งก็บ่ได้กินข้าว เฮ็ดผู้เดียวมันตัดไปเบิดเด้ ป้าต้องเตรียมพร้อมอุปกรณ์ของป้าไว้เบิดนะ แปลว่าป้า ป้าคนเดียวแม่นบ่ เฮ็ดไว้เป็นมื้อเป็นวันพู้นล่ะ เอาปอกฟาง แล้วป้าก็เลี้ยงหมาก็มัน อย่ามาเลียนะ นี่ค่ะ ตุ่มตอนอยากใหญ่แน่ เนี่ยตุ่มตอนเอาใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อ อันนี้ต้องหาไม้ค้ำเด้ เพราะว่าตุ่มตอนนี่มันใหญ่แน่ เพราะว่ารากมันจะได้ออกหลาย อันนี้จะเอาขึ้นทางเทิงเพื่อน้ำน้องมันจะได้ใส่น้ำ เพราะว่าเขาตอนหน้าแล้ง นี่เด้อพี่น้องเด้อ ตุ่มตอนก็อยากใหญ่ๆแน่ก็แบะ แบะอันนี้ออกมาจักหน่อยนึง เดี๋ยวรากเขาจะได้เดินสะดวก บ่แม่นขี้ๆเด้อค่ะ ตั้งหลายโดนเด้อก็สิออกราก เอาไว้ตรงกลางเด้อค่ะเด้อ เอาไว้ตรงกลาง กลางพอดีค่ะนี่ กลางพอดีแล้วก็มัด อันนี้ง่ายขึ้นอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าน้องมันจะได้ใส่น้ำ ถุงนี้เป็นหลุมๆ เฮ้ย แม่นเขาใส่เองวะ หลุมเด้เนี่ย
น้ำแตกจอก <chuckles>
ต้องให้แบบนี้เลยค่ะ
น้ำออก
อย่าให้มาหมุนเด้อ อย่าให้คนมาหลอดผ่านเด้อไรเด้อ หลอดผ่านกับเบิดสิทธิ์เด้อ ป้ามากวนมัน
ทำไมเหรอ
อ๋อ มันถือตุ่มมันก็หันเด้
อ๋อ อืม
วาง อย่าไปกองโดนมันนั่น โอเค แค่นี้ก็จบแล้วค่ะ เพราะว่ายามแล้งเขาต้องใส่น้ำหลายๆ ต้องค้ำขึ้นได้ล่ะ